สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีรุ่นนะคะตัวอย่างนะคะเตรียมจัดส่งวันนี้ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายรุ่นเลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีเป็นเซตอะไรบ้างนะคะที่เขาทำเป็นของขวัญกันนะคะก็อย่างตัวชุดนี้นะคะก็จะเป็นตัวชุดพิเศษของ Parker นะคะมาพร้อมกล่องใหญ่สวยงามเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสีออกพาสเทล เราลองเปิดดู ด้านในนะคะก็จะเป็นตัวปากการุ่น Parker รุ่น Vector นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Vector Pastel นะคะก็คือในด้ามเนี่ยเขามีหัวมาให้เปลี่ยนด้วยก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวทั้งหัว Rollerball แล้วก็หัว Fountain Pen นะคะหมึกก็ให้ครบชุดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวหมึกของ Rollerball แล้วก็หมึกของ Fountain Pen รวมไปจนถึงซองกระเป๋าหนังด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตัวด้ามก็จะมาประมาณนี้นะคะ จะได้เป็นตัวปากกาคอแรงนะคะ1หัว นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะด้านในก็แถมตัวที่สูบหมึกให้ด้วยนะคะถ้าเราไม่ได้ใช้แบบหมึกสูบนะคะเราก็ถอดออกแล้วก็ใช้หมึกหลอดที่เขาแถมให้นะคะเขาแถมให้ถึง5หลอดเลยนะคะก็สามารถใช้หมึกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้เป็นปากกาหัวคอแรงนะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหัว เป็นตัวปากกา Rollerball ได้นะคะ เราลองดูนิดนึงนะคะ โอเค นะคะตัวนี้หมึก Rollerball เราก็สามารถที่จะถอดหมึกนะคะแล้วก็เปลี่ยนใส่ไส้ลงไป ตัวนี้นะคะ ก็ จะเปลี่ยนหัวได้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ทำชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นปากกา Parker Vector นะคะสวยงามมากๆสีพาสเทลก็จะเป็นสีไล่ระดับของเขาประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะได้เป็นปากกาหัว Rollerball นะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะหมึกตรงนี้นะคะหมึกหมดเราก็ซื้อเปลี่ยนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Rollerball หรือว่าตัวหมึกหลอด Fountain Pen นะคะ แล้วก็แถมซองหนังให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ โอเค ซองหนังก็จะสามารถใส่ได้หลายด้ามนะคะเราก็สามารถเอาไปใช้กับตัวปากกาที่เรามีอยู่ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เวลาพกพานะคะบางคนอาจจะมีทั้ง ปากกาหลายๆด้ามนะคะรวมไปจนถึงดินสอเราก็ใส่แบบนี้เพื่อกันรอยได้เซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่เหมาะสำหรับการเป็นของขวัญมากเลยนะคะแล้วก็เป็นชุดพิเศษนะคะไม่ได้มีตลอด ก็จะใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ มาพร้อมกล่องสวยงาม ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเซต Lamy นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเซตสี limited เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเซต Lamy Azul ปากกาหัวคอแรงนะคะ ก็จะมีปากกา 1 ด้ามนะคะ เป็นสี Azul ซึ่งเราสามารถที่จะใช้หมึกได้ทั้งหมึกหลอดแล้วก็หมึกขวดนะคะ แถมที่สูบหมึกมาด้วยนะคะ ก็จะเป็นปากกาหัวแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้ทั้งหมึกหลอดสำเร็จหรือว่าหมึกสูบได้เลย ถัดมานะคะเดี๋ยวเราลองดูกัน ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นปากกาแบรนด์ Cross นะคะ เป็น Cross Century ด้าม Cross Century นะคะ ด้ามเล็กนะคะ จับกระชัดรัดนะคะตัวนี้ แล้วก็สีเนี่ยเป็นสีที่นิยมมากๆนะคะ เป็นสีออก matte black นะคะ รุ่นเวลาที่เป็นสีปากกาลักษณะแบบนี้นะคะ จะทำให้เวลาที่ใช้งานเนี่ยเป็นรอยค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ที่แหนบของเขามีโลโก้ของ Cross ติดอยู่ รวมไปจนถึงลายน้ำแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น body ตัวเดียวกันนะคะ ก็มีตัวอย่าง4สีนะคะ เป็น Parker IM นะคะ ก็จะมีทั้งสีใหม่ตัวนี้เป็น Mono Blanche นะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่ของเขานะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวด้าม ถัดมาด้ามนี้นะคะ เป็น Matte Black Edition นะคะ ก็สีตัวด้าม matte ดำนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่เนี่ยก็เป็นสีรมดำ ก็ได้โลโก้ค่อนข้างสวยงาม สำหรับฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสีดำเงานะคะ มีทั้งอะไหล่เงินแล้วก็อะไหล่ทอง เวลาที่เราใช้งานนะคะ เราก็เปิดปลอกแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวหัว rollerball นะคะ ก็ใช้งานได้สะดวกประมาณนี้เลย ก็เหมาะสำหรับพวกเวลาให้เป็นผู้ใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะพกมาแล้วดูหรูหรา ที่สำคัญโมเดลนี้นะคะ มีอยู่ 10 กว่าสีเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่ใช้งานพวกงานเซ็นเอกสารเนี่ยเป็นของขวัญผู้ใหญ่นะคะ รุ่นนี้จะขายดีมากๆนะคะ ถัดมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแบรนด์ Parker เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็น Vector Stainless นะคะ เป็น body ที่เป็นตัวด้ามสเตนเลสทั้งด้ามนะคะ เป็นตัวรุ่นคลาสสิกมาก เป็นรุ่นแรกๆของ Parker เลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังนิยมอยู่ ก็ตัวนี้เป็นหัว Rollerball สวยงามนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวรุ่น Jotter บ้างนะคะ Jotter ก็จะมีทั้ง Jotter สเตนเลสนะคะ ไซส์มาตรฐานกับ Jotter XL นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ลักษณะของตัวด้ามจะประมาณนี้นะคะ เป็นโมเดลทรงคล้ายกันเลยนะคะ เขาทำ XL มาเป็นตัวรุ่นใหม่กว่า ก็คือว่าให้ XL เนี่ยไซส์ใหญ่กว่าตัว Jotter ปกตินะคะ สำหรับคนที่ชอบสไตล์ทรง ที่จับถนัดมือแล้วก็มือใหญ่นะคะ อย่างตัวนี้เป็นตัวสี pink gold อะไหล่ pink gold นะคะ ตัวนี้เป็นด้ามเงินอะไหล่เงินก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่ง รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นนิยมแต่ว่าน้ำหนักเขาเนี่ยอาจจะเบาแล้วก็สำหรับคนมือใหญ่อาจจะดูเล็กไป Parker ก็เลยผลิตรุ่นนี้ออกมาเพิ่มขึ้นนะคะก็ดูอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วก็น้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะคะ Jotter Stainless นะคะก็จะเป็นตัวด้ามสแตนเลสทั้งด้ามน้ำหนักเบานะคะแล้วก็ตัวนี้ตัดด้วยอะไหล่สีทองเพิ่มความหรูหราเป็นตัวรุ่นคลาสสิกที่นิยมมากๆของ Parker นะคะตัวนี้ ถัดมานะคะตัวนี้เป็นตัว Lamy All Star นะคะเป็นตัวสี Limited ล่าสุด 2023 นะคะตัวนี้เรียกว่าสีเพโทนะคะก็มาพร้อมกล่องแล้วก็ถุงที่เป็นสีเดียวกันกับตัวด้ามนะคะก็ส่วนใหญ่แล้ว Lamy นะคะเขาจะนิยมเล่นพวกรุ่นที่เป็นสี Limited นะคะทุกๆปี Lamy จะมีสีออกมาใหม่นะคะตัวนี้เป็นตัวรุ่นลูกลื่นนะคะสีเพโท ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นตัวปากกา Pentel นะคะตัวนี้เป็น รุ่น Sterling ด้ามโลหะสีดำนะคะแล้วก็ตัดด้วยแหนบ rose gold ก็ได้สวยงามแบบนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว รุ่นน้ำหนักเบานะคะเป็นปากกาพรีเมียมของ Pentel หมึกเจลนะคะทรงด้ามกดแล้วก็ราคาย่อมเยาวเป็นรุ่นถูกสุดของตัวรุ่นพรีเมียมนะคะมาพร้อมกล่องของ Pentel แล้วก็สามารถเลเซอร์ชื่อได้เช่นเดียวกันออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะก็คือแบบสำหรับใครบางคนนะคะที่มองหาปากกาหลัก200กว่าบาทแล้วก็พร้อมกล่องพร้อมทำชื่อแล้วมีแบรนด์นะคะตัวนี้นะคะ Pentel แบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นก็จะมีทั้งสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงเป็นตัวด้ามกด ใช้งานง่ายนะคะประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับ ในคลิปนี้นะคะก็เรามีตัวอย่างให้ชมประมาณนี้เลยสำหรับใครที่มองหาของขวัญนะคะแล้วก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทางนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบปากกาก็สามารถกดติดตาม YouTube ช่อง penbrandname ได้นะคะเรามีลงปากการุ่นต่างๆไว้ค่อนข้างมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้มี1,000 กว่าคลิปแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ